ความเดิมตอนที่แล้ว ในคลิปที่แล้วเราได้สร้างเกมแนว Anomaly แบบสไตล์ไทย ซึ่งเกม Anomaly ของเราเป็นเกมที่จะให้คุณเล่นเป็นพนักงานเงินเดือนที่ทำงานอยู่หน้าคอม และถูกก่อกวนโดยแก๊ง call center โดยในคลิปนี้เราจะนำไอเดียของแต่ละคนมาเพิ่มเข้าไปในเกมกัน เพื่อที่นำไอเดียใหม่ๆเข้าไปในเกมผมเลยเข้า Unreal Engine ทันที และ เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ดูเหมือนว่าปลั๊กอินฟรีที่เป็น main หลักของเกมเรานั้น จะมีการอัปเดต จนทำให้โปรเจกต์ของเรานั้น แตกละเอียด เรียกได้ว่าไม่ต่างอะไรจากการทำโปรเจกต์ใหม่เลย และนั่นทำให้เราต้องกลับไปทำเกมใหม่ทั้งหมด และใช้ความพยายามอย่างพิถีและพิถัน และใช่ เมื่อผมพูดว่าพิถีพิถัน เราก็แค่ก๊อปทุกอย่างจากโปรเจกต์ที่แล้วมาแล้วทำคอมใหม่อีกรอบ เพราะเกมยังเป็นแค่prototype ไม่ได้ทำอะไรเยอะอยู่แล้ววู้ฮู้ หลังจากที่เราสร้างโปรเจกต์ใหม่ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะนำไอเดียจาก top comment มาใส่กันแล้ว แน่นอนว่ามันไม่ต่างจากการทำโปรเจกต์ใหม่ ดังนั้นมันจะเป็นไอเดียอะไรก็ได้ เพิ่มขาในเกม คือการเห็นขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากใช้เวลา high effort low impact มาก ๆ แล้วทำไมเราถึงต้องค่ะ โอ้ได้เลยครับ อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อคลิปก่อน เราจำเป็นจะต้องแปลงมุมกล้องเป็นมุมกระดูกแต่ละชิ้น แก้ motion sick แก้ control rig แก้แอนิเมชันแก้เสียเวลาหัวไก่ มันจึงเป็นเรื่องที่ยุ่งยากและกินเวลาเกินกว่า scope งานของเราในตอนนี้ ผมจึงคิดว่ามันไม่ค่ะ มันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถเท่าไหร่ เพื่อที่ทำให้ไอเดียนี้เป็นจริง ผมจึงใช้สิ่งนั้น กล่อง Pandora หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือโปรเจกต์ Myth ที่เราทำเมื่อคราวก่อน และแน่นอนว่า dev ที่พัฒนาเกมนี้มันไม่ใช่ geek แต่เป็นกรวกที่ตอนนั้นคิดอะไรก็ไม่รู้ถึงไปโหลด asset กว่า 100 กิกะไบต์และเมื่อเราเปิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา มันก็จะ หลังจากที่เรา Copy ระบบตัวละครต่างๆ และเพิ่มการเห็นขามาแล้ว ตอนนี้ตัวละครของเราก็สามารถทำงานได้อย่างปกติ หลังจากเราดัดหัวตัวละครนิดหน่อย ตอนนี้ตัวละครเราก็สามารถก้มเงยได้ พอได้ตัวละครแล้วต่อมาเราจะกลับมาทำระบบคอมพิวเตอร์ที่เสียไป และจาก feedback ของเพื่อนผมเมื่อคลิปที่แล้ว คือเราไม่จำเป็นจะต้องทำคอมให้สมจริงก็ได้ และ Task เนี่ยก็เป็นแบบ Among Us ก็ดี ผมเลยทำให้คอมเนี่ยกดแล้วจะมีพื้นหลัง Windows ขึ้นมา และสร้างไอคอนโปรแกรมง่ายๆ และเมื่อกดไอคอนไปแล้วก็จะกลายเป็นงานต่างๆ ที่คล้ายกับ Among Us เพียงเท่านี้เราก็ได้ระบบทุกอย่างที่เราเสียไปจากโปรเจกต์ที่แล้ว อยากให้มีงานที่มันสุ่ม หรือหลอดความหิว เข้าห้องน้ำหิวน้ำ เนื่องจากคลิปคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการสุ่มงานอยู่แล้ว เลยไม่ต้องทำอะไรมาก แต่ส่วน requirement ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างเลย เราเลยพยายามตีความตามที่บอกให้ได้มากที่สุด เริ่มที่มีหลอดความหิว โอเค มีหลอดความหิว เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำ หิวน้ำ และเราก็ได้ระบบหิวน้ำที่player จะต้องเดินเข้าไปกินน้ำในส้วม อยากให้มีเพลงประกอบ lo-fi และเพลงจะหายไปเมื่อโทรศัพท์เข้า อันนี้ไม่ยากก็แค่ใส่เพลง lo-fi เข้าไป และเนื่องจากเราใช้ Unreal Engine ที่มีระบบควบคุมเสียงต่างๆ แบบครบครัน ไม่ต้องเขียนโค้ดอะไรให้ยุ่งยาก เพราะสิ่งที่ยากมันไปอยู่ในบูปิน อยากเสนอส่วน story ดูค่ะ อยากให้อาชีพที่เราทำเป็นการรับจ้างก่อกวนในโลกออนไลน์ค่ะ มิจฉาชีพที่มารับมือกับมิจฉาชีพน่าจะปั่นดีได้ เนื่องจาก requirement ให้มาถึง 2 ค่ะ ดังนั้นเราจะโปรโมตตัวละครเราจากพนักงานเงินเดือน กลายเป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และแน่นอนว่าเราจะเป็นหัวหน้าแก๊งได้ไง ถ้าไม่มีลูกน้อง เราจึงทำการ renovate สถานที่และเพิ่มโต๊ะทำงานให้กับพนักงานหน้าใหม่ แต่ตอนนี้พนักงานหน้าใหม่ดูเหมือนจะยังไม่ชินกับที่ทำงาน เราเลยทำพื้นที่ให้พนักงานรู้ว่าตรงไหนเนี่ยเดินได้บ้าง และในที่สุดพนักงานคนแรกก็สามารถเดินไปที่โต๊ะทำงานได้ ดูเหมือนว่าพนักงานดีเด่นอยาก scam คนอื่นเต็มทีจนลืมวิธีเดิน ผมเลยทำการเพิ่มแอนิเมชันการเดินช้าๆเข้าไปให้ เพียงเท่านี้พนักงานก็สามารถเดินไปที่โต๊ะทำงานได้แล้ว แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้พนักงานของเราจะไปมุงกันอยู่ที่โต๊ะแรก เหมือนกับแย่งกันดูอะไรบางอย่าง หรือว่าพนักงานของเรากำลังดู Grainey Grainey กราโนล่าครับ รอบนี้ Grainey มาเป็น cup ที่ไม่ได้มาเป็นหลวม มี 2 รสชาติทั้ง cookie and cream ที่ได้ white choc แบบเต็มคำ และ chocolate chip cookie ที่หอมกลิ่นมอลต์กับได้ chocolate chip แบบจุกๆ พร้อมเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ กรอบกว่าเดิม อร่อยกว่าเดิม ราคาเพียง 20 บาท ถ้าซื้อครบ 300 บาท สามารถรวมบิลไปแลกของพรีเมียมที่เพจ Grainey ได้ หรือถ้าซื้อถึง 500 บาทจะได้ผ้าคลุมในอาร์มเลยนะเว้ย ไปหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขา เพื่อไม่ให้เหล่าพนักงานมาออกันที่โต๊ะแรก ผมเลยทำการสุ่มที่นั่งให้แต่ละคน แต่ถึงจะสุ่มที่นั่งให้แล้วก็ยังมีพนักงานบางคนเลือกที่จะมุงโต๊ะแรกอยู่ดี ผมเลยเข้าไปดูว่าโต๊ะแรกมันมีอะไรดีกันนักกันหนา และก็พบว่า จริงๆ แล้วพนักงานแค่ต้องการจะไปที่โต๊ะฝั่งตรงข้าม แต่เขาแค่อยากจะมุดผ่านโต๊ะแรกไปอีกที หลังจากปิดทางเดินไม่ให้เล่นผีใต้โต๊ะได้ ตอนนี้พนักงานของเราก็สามารถขึ้นไปทำงานบนเก้าอี้ ดูเหมือนว่าจะมีพนักงานบางคนนั้นนั่งไม่สบายตัวทำให้บางคนนั้นหันหน้ามาเล่นเก้าอี้แทน หรือบางคนก็ไปทำงานใต้โต๊ะเพราะอาจจะมีสมาธิมากกว่า เพื่อทำให้พนักงานทำงานได้ดี เราเลยต้องทำการจัดระยะห่างของที่นั่งให้เหมาะสม พนักงานก็สามารถนั่งทำงานอย่างว่าง่าย หลังจากได้พนักงานแล้ว พนักงานแต่ละคนเนี่ยก็จะมีstatus บอก progress การทำงานและชื่อของแต่ละคน เพื่อให้สมจริง ผมเลยทำให้พนักงานแต่ละคนเนี่ยต้องถูก add เข้าระบบก่อนถึงจะทำงานให้เราได้ และเวลาที่พนักงานของเรา scam เสร็จแล้ว แต่ละคนเนี่ยก็จะมีการขอให้เราเปลี่ยนเบอร์ใหม่ให้ โดยการ add เข้าระบบหรือเปลี่ยนเบอร์จะสามารถทำได้บนคอมพิวเตอร์ของเราเท่านั้น นอกจากนี้ผมยังทำให้player ไม่หิวน้ำมากๆ ก็จะเกิดอาการหน้ามืดทำให้ทัศนวิสัยเนี่ยสั้นลง และในตอนนี้เราก็ได้ที่ซ่องสุมสำหรับ scammer มืออาชีพกันแล้ว มีแฮกเกอร์เข้ามาทำให้ทำงานช้าหรือว่ายากขึ้น เพื่อให้เกิดเหตุการณ์พิเศษอย่างการโดนแฮ็ก ผมเลยทำการสุ่มอีเวนท์ที่ทำให้พนักงานทุกคนเนี่ยถูกปลดออกจากระบบทำให้พวกเขาทำงานไม่ได้ และต้องกลับไป add เข้าระบบใหม่อีกรอบ นอกจากนี้ยังมีอีเวนต์พิเศษคืออีเวนต์ดูดเงิน โดยถ้าเกิดอีเวนต์นี้ขึ้น เงินของคุณเนี่ยจะลดอย่างรวดเร็ว เพื่อแก้เหตุการณ์นี้ คุณจำเป็นจะต้องวิ่งเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ และกดรหัสผ่านความปลอดภัยให้ถูกถึงจะหาย เอาแมวเข้าไปซะ ที่เหลือพี่คิดเองเลย เนื่องจาก requirement บอกว่าให้เอาแมวเข้ามา ผมเลยเข้าไปหาแมวใน Sketchfab ทันที จากนั้นกดดาวน์โหลด ลากใส่ Unreal แล้วเราก็จะได้แมวน้อยตัวเล็กน่ารัก ด้วยความที่ requirement บอกว่าให้เอาแมวเข้ามานอนบนคอม แต่ค่อนข้างโชคร้ายที่ตัวมันใหญ่จนเข้าที่ทำงานไม่ได้ ดังนั้นเราจึงเอาแมวออกไปวางที่ไกลๆ เพื่อให้พนักงานและ player ของเราถูกรบกวนสายตา จากแมวยักษ์ไคจูสูง 10 เมตร ผมว่าฝั่งที่โทรมาเดายาก อยากให้ใบ้เล็กๆ น้อยๆ และแน่นอน เสียงพากย์โดยพี่เอง เพื่อให้ง่ายต่อการเดาสาย scam มากขึ้น ผมเลยเพิ่มเทคการตอบรับบนโทรศัพท์ โดยใช้มุกที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆ มักจะใช้ หรือถ้าเกิดเป็นเบอร์ของคนรู้จักก็จะขึ้นเป็นชื่อไปเลย พอผมได้ทำการสร้างบทพูดต่างๆเสร็จ แล้วเราก็มาพากย์เสียงก็เป็นอันเสร็จ และตอนนี้เราก็ได้นำ top comment ต่างๆ มาใส่เข้าไปในเกมแล้ว และสุดท้ายก็ถึงเวลาที่เราจะนำไอเดียของทุกคนไป test กันแล้ว
โอ้ยเงินขึ้นรัว
โอ้ยเสียวอะขอดูกางเกงในหน่อยได้ไหมคะ
ๆเสียงมึงไม่โคตรเหี้ย
สวัสดีค่ะ เราเป็นหน่วยประชาสัมพันธ์จากแอปกิ๊กกอก พอจะโหลดแอปใหม่หน่อยได้ไหมคะ
กิ๊กกอก อุ้ยอันนี้คือโดนแฮ็กอ๋อเราก็โดนแฮ็กอ้า ไอ้เหี้ยคนพิษ มึงจะเอายังไงกับกู ไอ้ หมดตัวละกูหมดตัวละ โอ้โหกูจะมีเงินไหมเนี่ยวันนี้เนี่ย
ใน part นี้นะครับหลังจากที่เรา test แล้วเพื่อนของผมเนี่ยได้ให้ feedback มาว่าเกมของเราเนี่ยเริ่มที่จะเล่นเพลินแล้ว แต่ถ้าเกิดสามารถเอาเงินไปอัปเกรดของต่างๆได้ในอนาคตเนี่ยก็จะดีมาก นอกจากนี้บทพูดและอีเวนต์ของ Scam เนี่ยอยากให้มีมากกว่านี้หน่อย และหน้าที่ถัดไปนะครับจึงเป็นหน้าที่ของคุณ ใช่ ส่งไอเดียของคุณเข้ามา ว่าเราควรจะเพิ่มอะไรเข้าไปในเกมดี หรือจะช่วยผมคิดบทสนทนาของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ได้ และในคลิปหน้านะครับเราจะนำไอเดียของ top comment ต่างๆ มาเพิ่มเข้าไปในเกมกันอีก ดังนั้นก็อย่าลืมขยี้ไลค์คอมเมนต์ที่ชอบ ขยี้ไลค์คลิปนี้ และขยี้ subscribe และขยี้ เดี๋ยวนี้ ก่อนที่ผมจะไป ขยี้คุณ